เราบอกว่าคำนามเนี่ยมีตัวย่อก็คือคำว่า n จุด นะคะ n จุดอะไรเจ๊เขาสวยนะ แต่เขาแปลกไอ้พวกนี้เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนนะคะคำนามเนี่ยเราจะเขียนตัวย่อไว้ n จุด ซึ่งคำนามสามารถแบ่งออกได้เป็นนี้เลยค่ะ นามนับได้ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเล็กๆละ นามนับได้กับนามที่นับไม่ได้ ซึ่งนามที่นับได้เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรไหนใครรู้พิมพ์สิ อาพิมพ์มาเลยแล้วก็พิมพ์มาเลยคำนามมีนามนับได้ และคำนามก็มีนามนับไม่ได้ แต่ถามว่าแล้วนามนับได้ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรคะขอคำศัพท์ภาษาอังกฤษหน่อย บอกแล้วว่าให้ทวนคำศัพท์อยู่เรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวจะถามคำศัพท์ภาษาอังกฤษตลอด เดี๋ยวช่วยทวนให้นะคะ เลิศมากเลยปันปันนำทีมมาแล้ว countable เนี่ยค่ะเก่งมากพี่นัทนานทุกคน I love it พี่ LL และพี่อาร์มพี่อิงเอเก่งมากเลย a t i c a r นั่นก็คือคำว่า countable noun นะคะ countable noun คือ count แปลว่า นับได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนามที่นับไม่ได้ใส่ prefix อะไรเข้าไปคะ คำนามนับไม่ได้ น้องว่าเจ๊จะใส่ prefix อะไรเข้าไป ฉันสอน prefix แล้วหวังว่าจะไม่ลืมกันนะคะคำถามต่อไป countable noun แปลว่านามที่นับได้ แล้วถ้านามที่นับไม่ได้ ใส่ prefix อะไรลงไป อะไรลงไป นะพี่ออกัสดีมาก พี่ดีโดดีมากปันปันบอกเฮ้ยใส่ un พี่ธนัน un ดีมาก alert uncountable noun ก็จะแปลว่านามที่นับไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอเราพูดถึงนามที่นับได้ มันก็จะแบ่งออกมาเป็น2ทีมอีกเหมือนกัน ก็คือนามเอกพจน์ คุ้นใช่ไหมชื่อพวกเนี้ยคุ้นๆอยู่นะ มันก็จะเป็นพวกคำนามที่เราเคยเรียนสมัยเราอยู่ประถมนี่แหละ นามเอกพจน์อะไรก็นามละพหูพจน์ เฮ้ยน้องรู้ป้านามเอกพจน์ภาษาอังกฤษอะแบบเอกพจน์เอกอะเอกคือมีอันเดียวอะเราใช้คำภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ sing อะไรนะอะ sing อะไรอะ sing อะไรมินนี่สวัสดีค่ะพี่ออยสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนี้ค่ะ พี่กันตพันธ์น่ารักมากsingular กับ plural นั่นเองค่ะ นามเอกพจน์เราใช้คำว่า singular noun และนามพหูพจน์เราใช้คำว่า plural noun อ่ะ ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือแจกแจงเรื่องคำนามลงมานิดหนึ่ง